เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับเกม League of Legends ล้อแยกปากกันอีกเหมือนเดิมนะครับ และแน่นอนนะฮะ ก็เรียกได้ว่ากำลังจะมี patch ใหม่ 2.2 นะครับ เริ่มต้นในวันที่ 30 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ อีกประมาณ6 วัน 5-6 วัน อีกประมาณอาทิตย์นึงเนี่ยแหละนะครับผมก็จะมีการอัปเดต patch ใหม่ใช่ไหมซึ่งใน patch 2.2 เนี่ยผมก็ได้อัปเดตไปแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าใน patch 2.2 เนี่ยมันมีอะไรบ้างก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูในช่องผมได้เลยนะ คลิปที่ผมลงไปล่าสุดเนี่ยนะครับผมต่อจากคลิปเนี่ยก็ไปดูกันได้นะครับก็จะมีการอัปเดตแชมเปี้ยนใหม่นะครับมีระบบใหม่นะฮะมี Battle Pass มามีไอเทมมาใหม่โคตรเยอะเลยนะฮะเรียกได้ว่าหลายๆคนนี่นะครับต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันไม่ไหวนะสำหรับอะไรใหม่ๆนะครับแน่นอนนะฮะคนไทยนี่ชอบอะไรใหม่ๆอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะมีแฟนใหม่ <laughs> มีกิ๊กใหม่อะไรเงี้ย <laughs> นะฮะและหนึ่งสิ่งนะครับที่หลายๆคนเนี่ยนะครับตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันมากที่สุดในแผ่นนี้ก็คือแชมเปี้ยนใหม่นั่นเองนะฮะหลายๆคนเนี่ยครับถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าแชมเปี้ยนเนี่ยมันจะมาตอนไหนมันจะมาพร้อมกันทั้ง5ตัวเลยหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสรุปให้เพื่อนฟังกันนะฮะสำหรับการมาของแชมเปี้ยนนะครับในแต่ละตัวของ patch 2.2 นี้นะจ๊ะนะครับซึ่งในแผ่นนี้นะครับก็จะมี 5 ตัวนะครับผมมี Galio มี Rammus นะครับมี Kha zix <laughs> Kha zix เสยเลยกู <laughs> นะครับมี Kha zix นะครับมี Rengar มี Renekton นะครับมี 5 ตัวนะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยดีกว่านะครับว่าแชมเปี้ยน 5 ตัวเนี่ยมันจะมาพร้อมกันไหมและแต่ละตัวเนี่ยมันจะมาตอนไหนนะครับโอเคจัดไปจุกรูซึ่งก็ได้มีเว็บไซต์หนึ่งนะครับผมเว็บไซต์นี้มีชื่อว่า doteesport.com นั่นเองนะครับไม่ใช่ Pornhub นะฮะ Pornhub นี่เอาไว้ดูตอนดึกๆนะครับผม <laughs> นะฮะสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับ Dose eSport เนี่ยนะครับก็เป็นเว็บไซต์ที่จะมีการอัปเดตข่าวสารเกมนะฮะซึ่งเว็บไซต์นี้นะครับเขาได้มีการรวบรวมข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ patch 2.2 ของ Wild Rift นี้นะครับรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตัวของแชมเปี้ยนนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยนะครับมันจะมาตอนไหนนะครับทั้ง 5 ตัวที่ผมได้เอ่ยไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับมันจะมาตอนไหนนะครับจัดไปมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับกับ Galio นะฮะเปิดซีซั่นไม่ใช่เปิดซีซั่นเปิด patch ใหม่มาเนี่ย 2.2 เนี่ยนะครับ Galio เนี่ยก็จะมาเป็นตัวแรกเลยนะครับผมใน 5 ตัวนะฮะสำหรับตัวของ Galio เนี่ยนะครับเขาคาดว่ามันน่าจะมาในวันที่ 1 เมษายนนั่นเองนะครับผมนะฮะมาตัวแรกเลยนะฮะ ก็คือ patch ใหม่เนี่ยจะมีการอัปเดตในวันที่ 30 นะครับแล้วก็วันที่1เนี่ยแชมเปี้ยนตัวนี้ก็จะอัปเดตเข้ามาเลยนะฮะกับ Galio นะครับผมนะครับใครชอบเล่นตัวนี้ก็รอซื้อกันได้เลยนะฮะและตัวที่2นะครับนั่นก็คือ Rammus นั่นเองนะครับ Rammus เนี่ยนะครับเปิดตัวมาก่อนชาวบ้านเลยนะทั้ง 5 ตัวเนี่ย Rammus เนี่ยเปิดตัวมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะมาในตัวที่2นะครับก็คือจะมาในวันที่ 22 เมษายนนั่นเองนะครับก็คือหลังสงกรานต์นั่นเองนะฮะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับก็ถือว่ายังพอมีเวลาให้เราได้เก็บเงินค่อนข้างนานอยู่นะประมาณ 20 กว่าวันนะครับ2อาทิตย์กว่าๆนะฮะใช่ป่ะนะครับประมาณ 20 วันนะฮะ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์อะนะครับผมก็ถือว่าระยะเวลาของเขาเนี่ยค่อนข้างห่างมากๆนะครับ3อาทิตย์เนี่ยผมว่าเพื่อนๆเนี่ยเก็บเงินได้อยู่แล้วนะครับผม และสำหรับใครที่ดองเงินไว้แล้วเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็วันที่ 22 นะครับสำหรับตัวของ Rammus นะฮะต่อไปนะครับสำหรับ Kha zix นะฮะตัวที่ 3 ของเรานั่นเองนะครับสำหรับ Kha zix เนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามาตอนเปิดเทอมเลยนะฮะมาวันที่ 6 พฤษภาคมนะฮะก็รอไปอีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับเดือนกว่าๆเลยแหละนะฮะสำหรับตัวของ Kha zix นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับมาวันที่ 6 นะฮะเดือนพฤษภานะครับผม ต่อไปนะครับผม Rengar นะฮะสำหรับแชมเปี้ยน Rengar เนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมกันกับ Kha zix เลยนะครับมาในวันที่ 6 พฤษภาคมนะครับแล้วทำไมมันมาพร้อมกันล่ะนะครับสำหรับ Kha zix กับ Rengar นะครับก็เพราะว่า Kha zix กับ Rengar เนี่ยนะครับผมจะเป็นแชมเปี้ยนที่มีกิจกรรมร่วมกันนะตามที่เขาได้บอกเลยนะครับผมเมื่อคลิปเมื่อวานที่ผมได้ทำไปที่เขาได้มีการเปิดเผยไทม์ไลน์การอัปเดตของ patch 2.2 เนี่ยเขาบอกว่าจะมีอีเวนต์ใหม่นะครับเกี่ยวกับตัว Kha zix แล้วก็ Rengar ด้วยกันนะครับแชมเปี้ยนตัวนี้ก็เลยจะมาพร้อมกันนะซึ่งในเว็บเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามาวันที่ 6 พฤษภาใช่ไหมแต่ผมมองว่ามันน่าจะมาก่อนหน้านั้นก็เพราะว่าเมื่อวานนี่นะครับผมในคลิปวิดีโอที่ทางทีมงานผู้พัฒนาเนี่ยเขาบอกมานะครับว่าจะมีอีเวนต์2ตัวนี้ร่วมกันนะครับในเดือนหน้านะฮะก็คือเดือนเมษายนนั่นเองนะครับอาจจะมาไวกว่านั้นนะครับผมคิดว่านะ2ตัวนี้นะครับอาจจะมาในช่วงเดือนเมษายนนะครับน่าจะประมาณสักปลายเดือนหรือเปล่านะก็มารอติดตามกันนะครับผม แต่แชมเปี้ยน2ตัวนี้มาพร้อมกันแน่นะจ๊ะ และตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Renekton นั่นเองนะครับกับจระเข้ชาละวันกุมพี่จระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารานั่นเองนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับจะมาในตัวสุดท้ายเลยของ patch 2.2 นี้นะครับซึ่งแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับจะมาในวันที่ 12 พฤษภาคมนะฮะก็จะมีประมาณเท่านี้นะสำหรับแชมเปี้ยนทั้ง 5 ตัวนะครับก็คิดว่ามันต้องมีคลาดเคลื่อนอยู่แล้วแหละนะครับมันไม่น่าจะตรง 100% หรอกนะแต่คิดว่าน่าจะไม่ห่างจากตรงนี้มากเท่าไหร่นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมก็มารอติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมสำหรับแชมเปี้ยนตัวใหม่อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเกมนี้นะฮะ โอเควันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของวันการอัปเดตของแชมเปี้ยนตัวใหม่ใน patch 2.2 นี้นะฮะโอเคนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะหากเพื่อนนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับทั้งช่องใหม่ช่องเก่านะฮะแล้วก็ไปกด subscribe ในแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับผมนะฮะ นะครับโอเคนะครับหากเพื่อนดูคลิปจบแล้วนะครับก็ลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ